อืมบ้านสวยใช่
เออ โหแตงโมลูกใหญ่มาก
เออเออใหญ่จริง
เนี่ยถ้ามีกล้องใหญ่ๆหน่อย ทำไมมีบ้างอ่ะ
บาร์บีคิวอีกแล้วเหรอ
เออ
ผ่านไปก่อน โอ้โหอันนี้ร้านกำไร
อ๋อ
กำไรเยอะ
ไหนอะไร
อ่ะเราคนนะฮะ
เดินไปเลยดีกว่าเดี๋ยวไม่ทัน
เออ
谢了谢了。นี่อะไร给我ไปความเร็วแสง เล่นไหนอีกห้านาที อุ้ยห้องนี้
แถวนี้ก็ดีไม่ค่อยมีคนสูบบุหรี่มาก
ไม่มีคนมาอย่างงี้
เออก็ดีอย่างนะ หรือว่าอันนี้อาจจะดีกว่า
ไม่
我会觉得对我
นี่คืออะไรขนมกรอบ เดี๋ยวนั่งตรงนี้ถ่ายให้หน่อย
เออได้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 
เออ